สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ท่าน เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Blue Heater นะครับผม เป็นเกมแนว เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผม และแนว Anime Sword Art Online ด้วยนะครับผม เป็นแบบก็ก็เก็บเวลตีมอนไปเรื่อยๆขึ้นชั้น เรื่อยลง dungeon อะไรนี่เหมือนแบบแนว Sword Art Online นี่แหละ เกมนี้มันมีเผ่าด้วยนะครับผม มีทั้งหมดห้าเผ่านะครับผม มีเผ่ามนุษย์ เผ่าเทวดา เผ่าปีศาจ เผ่าเฟนริว แล้วก็เผ่า เผ่าหูแมวนะครับผม แต่ละเผ่ามันมีค่า stamina กับ stamina แล้วก็แล้วก็ mana มันต่างกันนะครับผม บางเผ่าก็เพิ่มสี่บางเผ่าก็เพิ่มสามผมจะมาสุ่มเผ่านะครับผม เผ่าทั้งผมจะได้ผมจะได้เผ่าอะไรไปรับชมกันเลยนะครับผมผมเอาเอาตรงๆนะ คือทำไมผมไม่เลือกเลยอ่ะเหตุผล เอาเอาตรงๆนะเลือกไม่ถูก โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เว็บหน้าสุ่มแล้วนะครับผม มามาดูซิเราจะได้อะไร จะได้เผ่าอะไร ขอขอให้เป็นเผ่าที่ดีนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเผ่ามนุษย์ ไม่นะ สุดท้ายก็ได้มนุษย์จนได้ ช่วยไม่ได้แล้วกัน เราก็เลือกเผ่านี้เล่นไปซะ เราจะมาลองเล่นเกมนี้ดูกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอขอขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับผม รอสักครู่นะครับผม อืม เอาประมาณนี้แหละ ก็โอเคแล้วนะ ไปไปกดเริ่มกันเลยดีกว่า let's go ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้ว เราก็ไปคุย เอ บี ซี ตัวนี้นะครับผม เขา เขาให้ทำอะไร เหมือนเขาจะให้แนะนำไปตีมอนหรือแนะนำอาวุธ อะไรเงี้ย เพื่ออัพเวล อะไรอย่างนี้นะครับผม อืม ภารกิจนี้ ให้เราฆ่าสลามสี่ตัวนะครับผม แล้วก็อัพเวลถึงให้เวลสิบนะครับผม และแล้วก็ ไปลง dungeon ไปตีมอนนะครับผม มอนใหญ่ๆนะครับผม บอสใน dungeon นะครับผม ถ้าข้าม อะไรข้ามบอสใน dungeon แล้วเสร็จ quest นี้แล้วก็เราสามารถ ไป ไปที่อื่นได้ ก็คือไปเปิดโลกใบใหม่อะไรเงี้ย เหมือนเหมือนปลดล็อกสถานที่ใหม่อะไรเงี้ย เหมือนเหมือนขึ้น เหมือนขึ้นชั้นต่อไปอะไรเงี้ย ก็เหมือนขึ้นชั้นเรียนนี่แหละ ง่ายๆอ่ะ เราต้องตีสลามให้ตายให้ให้ขึ้นเวลต่อไป สลามตายแล้วเรียบร้อย ผมเอ๊ะ ผมเจอสลามตัวใหญ่ ผมอยากรู้ว่ามันมันจะ drop อะไร ก็ลองตีดูไปเรื่อยๆดูว่ามันจะได้อะไร ใช้กิ่งไม้ตีสลามโอ้กว่าจะตาย และก็ไม่ drop อะไรเลย ว่างเปล่า ตอนนี้ผมกำลังสู้กับเห็ดมาริโอนะครับผม ตัวมันอึดมากเลยเนี่ย แล้วมันก็ตายคู่แล้ว เกมนี้มีหีบสมบัติด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันมันมันแล้วแต่ที่มันจะมีนะครับผม บางบางอย่างก็ได้ของดีนะครับผม ผมกำลังสู้กับไอตัว พืชขยับได้นะครับผม ในสวนใครสักคนนี่แหละ เขาอาจจะเลี้ยงเอาไว้ เอาไว้ก็ได้นะครับผม เขามาเลี้ยงหรือมาปลูกผักกันแน่วะเนี่ย สลามน้ำนี่ เฮ้ย นี่มันญาติของซุยไม่ใช่เหรอเนี่ย โลกแฟนตาซีนี้เขาเอา เอาสลามน้ำมา มารดน้ำเหรอเนี่ย รดน้ำดอกไม้อะไรเงี้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยน่าเลี้ยงสักตัวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังรอผึ้งผึ้งเกิดนะผึ้งปีสวอมนะครับผม เกิดตรงหน้าเราพอดีเลย นี่ฟันฟันอุ้ยก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมาก อุ้ยหิวแป๊บหนึ่งหิวแป๊บ ใช้มะนาวแป๊บ ใช้ใช้มะนาวแป๊บการรักษา เอา เอาผมตายเลย แต่ ผมกำลังสู้กับโจรนะครับผม อาชีพทุจริตต้องกำจัดทิ้ง อย่าให้มันเหลือเด็ดขาด นี่ฟันไปเรื่อยๆ มันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วแตก สวย ตายแล้วหัวล้านเหมือนใส่ใส่ตามะเลย <laughs> แล้วผมก็สู้กับ โดริหูแมวนะครับผม
えええ。
ตอนนี้ผมอยู่ dungeon นะครับผม รอบอสเกิดนะครับผม บอสใน dungeon นะครับผม จุดนี้ก็คือ dungeon นะครับผม จะเป็นดันที่แบบสวยมากเลยอะนึกว่า Sword Art Online โอ้โห บอสเกิดมาตรงหน้าเลย โอ้โห เหยียบหัวเราด้วย อืม เราก็ตีมอนไปเรื่อยช่วยช่วยทีม ช่วยทีม อุ้ยมันไอตัวนี้มันแยกแยกร่างได้ด้วย บอสตัวนี้เลือดเริ่มน้อยลงแล้ว รีบตีไปเรื่อย เรียบร้อย ได้เคียวด้วย drop เคียว โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ใกล้จะถึง หนึ่ง หนึ่งร้อย sub แล้วครับผม สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย